ท่านเขามาแล้วทีนี้ให้เขาก่อนที่สองคนนั้นให้ไปรออยู่ห้อง ข้างๆนั้นก่อน ให้ เจ้าคนนี้ มาก่อนทีนี้เอา ตัวนี้ไปเลย จะให้ เป็นแนวทางสามตัวเด็ดๆเลย ที่ผมก็จับใส่ถุงย่ามมาเลยเขายื่นมาให้ทีละตัว ตัวใหญ่มากก็ประมาณสัก ครึ่งศอกนี่แหละ ให้มาตัวแรกก็ใส่ถุงย่ามไว้ ตัวที่สองเขายื่นมาก็ใส่ถุงย่ามไว้ ตัวที่สามยื่นมาใส่ถุงย่าม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ทำพิธีบ่ครับ
จุดธูปจุดเทียน
ขอขมาบอก
บอกกล่าวเขาเฉยๆ
บอกเจ้า
ขอขมาบอกเจ้าที่
ปิดแบบครับทีนี้
ปิดแฟลชปิดแฟลช
ปิดแฟลชมืดได้บัดนี้พี่น้อง
เป็น
มีแต่เสียงเทียนนะคะ พี่น้องเลย
มื้อนี้ตาบ่มานำเด้อบัดนี้ ผู้อาวุโส
อืมมืด
กว่าหมู่บ่
แม่คือ
เลย
มาบัดนี้
มืดแต่ประเทศนี้คือปิดหมดค่ะ
มืดตึ๊บเลยบัดนี้
มืดตึ๊บเลยค่ะ
ตกใจเจ้าของ
อ้าวธูปทำไมหักเนาะ อ้าวอาจารย์เอ้ยทีนี้มา ขอตัวดีตัวเด็ดมาปล่อยงวดที่สามแล้วทีนี้ก็ขอให้ เข้าปังปัง งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งสามตัวสองตัวแต่สามตัวนี้มาอยู่ข้างหน้าหมด ถ้ามาอยู่ข้างหลังนี่โอ้ดังเลย สามตัวมาอยู่ข้างหน้าหมดทั้งบนทั้งล่าง อันนี้หักแน่ทีนี้
อยู่ที่กุฏิร้างป่าช้าเนาะค่ะ
อันดับแรกผมก็ จะ พูด ที่แนวทางที่ไปได้ตัวเลขมานะครับ
ค่ะ
แนวทางที่ไปได้ตัวเลขมา มีคนมาพาผมไปนะครับนั่งรถนั่งนี่ไปไกล ทีนี้นั่งไปทีนี้ก็ไปถึงก็ลงรถปุ๊บ ลงรถปุ๊บนี้มีคนก็มา ไอ้ ท่านเขามาแล้วทีนี้ให้เขาก่อนที่สองคนนั้นให้ไปรออยู่ห้อง ข้างๆนั้นก่อน ให้ เจ้าคนนี้ มาก่อนทีนี้ เขาก็จูงแขนผมไปทีนี้จูงแขนไป ทีนี้เขาก็ เอา เอา ตัวนี้ไปเลย จะให้ เป็นแนวทางสามตัวเด็ดๆเลย ที่ผมก็จับใส่ถุงย่ามมาเลยเขายื่นมาให้ทีละตัว ตัวใหญ่มากก็ประมาณสัก ครึ่งศอกนี่แหละ ให้มาตัวแรกก็เอาใส่ถุงย่ามไว้ ตัวที่สองเขายื่นมาก็ใส่ถุงย่ามไว้ ตัวที่สามยื่นมาใส่ถุงย่าม ทีก็ มีคนก็จูงรถผมไอ้จูงแขนผมขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาทีนี้ เขาก็ว่า ยังไง เป็น แนวทางเป็น อะไรงวดนี้ คงอาจจะ เอฟ ซี คงจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันผมก็ตั้งใจไว้แบบนี้เพราะงวดที่ผ่านมาก็เข้า สามตัวเต็มๆแต่แต่มาอยู่ข้างหน้าหมดดิถ้ามาอยู่ข้างหลังนี่โอ
อืมแม่นอยู่อยู่ทางหน้าเนาะ
้ ครับข้ามมาออกข้างหน้าหมดเลยสามตัวแล้วก็แต่ก็
อืม นี่ค่ะ
เข้าสองตัวครับ ห้าแปดหรือยังไงสองตัวห้าแปด
ครับเข้าห้าแปดงวดที่แล้ว
อ่าห้าแปดงวดแรกก็เข้า ห้าหก งวดแรกห้าหก งวดที่สองห้าแปด ทีนี้งวดที่สาม ที่ปล่อยไปแล้วหนึ่งแปด
ครับผม
ทีนี้สามตัวนี้ที่จะ เอามาปล่อยให้ เอฟ ซี ที่ เขาไปดูคอมเมนต์นู้ เอฟ ซี ก็ว่ารอค่ารอค่ารอค่ากัน <laughs> ครับก็ดีใจกับที่ทางช่องทาง ช่องต่างๆที่นำเสนอให้ เอฟ ซี เขาได้รับลุ้นรับชม ที่รอตัวเลขที่กุฏิเฮียน นี่นะครับ ที่กุฏิเฮียนเพราะกุฏิเฮียนที่พระอาจารย์เขา มรณภาพอยู่นี้เขาก็เป็นเครือญาติของผมนี่ครับผมถึงมาทำมาขอได้ครับ ถ้าเป็นแบบ ไม่รู้จักเขาไม่นี่ผมก็ไม่กล้ามาเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นเครือญาติกัน ที่ไหนเนาะทีนี้
ถ้ามีอาจารย์คงจะหามาให้
ออกมาแล้วนะครับทีนี้ง่ายๆเลย
เปิดเปิดแฟลชได้ไหมอาจารย์
เปิดเลยก็ได้
เพราะ
มัน
ครับนี่
มันมืด
มืดมาแล้วสามตัว
นี่นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่
อือฮึ
แล้วทำไมเห็นทั้งหลัง
ผมเอา ใส่ถุงย่ามมานะครับใส่ถุงย่ามออกมา แล้วก็มาเขียนไว้เสร็จสับไปที่เรียบร้อย นี่ครับ
อ
นี่เลย
ศูนย์เจ็ดแปด
ืมศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
นี่นะครับ
ศูนย์เจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะสำหรับ
ค่ะ
นี่
สองสามตัวค่ะ
สามตัวนะครับ
สามตัวกุฏิเฮียนศูนย์เจ็ดแปด
เดี๋ยวผมก็ลืมเขียนสองตัวนะครับเดี๋ยวเขียนสองตัวก่อน
เป็นสองตัวใส่หน่อยค่ะ
ศูนย์เจ็ดแปดนะครับผม
อ่านี่นะครับสามตัวที่ ไปได้มา นี่ครับ
ศูนย์เจ็ดแปด
ชุดปลดหนี้
โอเค
ชุดปลดหนี้เหรออาจารย์
ครับชุดปลดหนี้
แล้วก็หนึ่งแปดนะครับผม
เพราะงวดที่ผ่านมาโอ้ยผมก็เสียดายลุ้นจนมาออกข้างหน้าหมดเลยทั้งสามตัว
อันนี้จะเป็นชุดปลดหนี้
งวดนี้ขอข้างหลังนะครับขอข้างหลัง <laughs> ขอข้างหลัง ผมก็ลุ้นโอ้ยมา
ศูนย์เจ็ดแปด กับหนึ่งแปดนะครับ
ทั้งเลขบนทั้งเลขล่างมา เต็มเต็มสามตัวเลยนะครับแต่เป็นเลขห้าหมด หน้าสามตัวแล้วก็ข้างบน
ศูนย์เจ็ดแปดล่างหนึ่งแปดนะคะ เอฟซี
นี่นะครับ
อ่ะนี่ขอขอชุดนี้ดีกว่า
นี่แหละเด็ดเด็ด อ่าชุดเด็ดเด็ด
จะชัดกว่า
ศูนย์เจ็ดแปดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ครับนี่แหละเรียนนะครับ
นะคะเด้อ
นี่นะครับงวดที่สามนะครับงวดนี้ งวดที่สาม งวดที่สองก็เข้ามาแล้วสองงวด
อ๋อใบใบนั้นได้แต่ ขอขอใบนี้ขึ้นเลยก็ได้
เอ้าอาจารย์
อ่า
อ๋อนั่นแหละ
อาจารย์ขอเป็นกี่งวดครับผม
ขอเจ็ดงวดครับ
ยกยกให้หน่อยครับ
ขอ ขอเจ็ดงวด
อ่าขอเจ็ดงวด
อาจารย์ยกขึ้นเลยค่ะอาจารย์ยกขึ้นเลยโอเค
ขอเจ็ดงวดนะครับ
ยกทั้งสองใบเลยครับ
นี่ ขอเจ็ดงวดงวดนี้เข้าก็งวดที่สามนะครับงวดนี้
นิ่งๆเลยครับ
งวดนี้เข้าก็งวดที่สาม งวดแรกก็เข้าสองก็เข้างวดที่สามก็จะเข้า
นิ่งๆไว้เลยครับ
เข้าตลอดนะครับทีนี้เจ็ดงวด เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะนิมนต์พระมาแล้วก็จะมาถวายพระไตรนะครับ ตรงที่กุฏิเฮียนแห่งนี้นะครับ ที่ตั้งใจไว้ นี่นะครับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับนี่นะครับ เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
คือว่าอาจารย์ขอภูมิที่นี่นะฮะกี่งวดครับอาจารย์ครับ
ครับ เจ็ดงวดครับ
เจ็ดงวด
เจ็ดงวด
ได้ได้มาแล้วสาม
งวดนี้งวดที่สามครับเข้าแล้วสอง
งวดนี้งวดที่สาม
เข้ามาแล้วสองและงวดนี้เป็นงวดที่สามก็จะเข้างวดที่สาม
อ
ครับ
ืม
นี่แหละ
กุฏิเฮี้ยนนะอาจารย์
ครับกุฏินี้
ครับ
นี่มานะครับ
สี่
อันนี้เป็นฝันบอกค่ะหรือว่าเรานั่งเอา
ได้มัน
ครับตัวนี้เลขฝันครับฝันไป ไปได้มาเลย
ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยนะฮะ
ได้ได้มาเป็นตัวฝันได้เป็นตัว
เอ่อ ฝันได้เป็นตัวเลยผมก็ยังว่าเอาใส่ถุงย่ามมา
โอ
<laughs> นี่แหละครั้บเนี่ยสามตัวเนี่ย
ครับ
ใส่ถุงย่ามมาผมก็เลยเอาถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องนั่งทีนี้ไม่ต้องนั่งได้มาแล้วก็จะปล่อยเลย
เป็นความฝันนะคะ
อืม
นี่แหละครับเนี่ยสามตัวนี่แหละ
ครับ
ที่ที่ได้ว่าใส่ถุงย่ามมา
ใส่ถุงย่ามมาเลยเนาะ
อ่าเอาเข้ามาใส่ทีละตัวทีละตัว นี่แหละ
ศูนย์เจ็ดแปดแล้วอาจารย์
อ่าศูนย์เจ็ดแปด
สองตัวตัวไหนครับ
สองตัวหนึ่งแปดครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกลับหน้ากลับหลังเอา
อื
ห <laughs> ยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ม
ศูนย์เจ็ดแปดหรือศูนย์แปดเจ็ดอะไรนี่ก็ตาม
ส่วนหนึ่งหนึ่งแปดนี่เป็นเป็นล่างใช่ไหมครับ
กำลัง ครับหนึ่งแปดเป็นล่างครับ
วันนี้งวดที่สามนะครับผม
ครับงวดที่สามนะครับ